นี้เราจะมาชงตัว CraftCola นะคะ ตัวนี้มาใหม่เลย น้องเป็นน้ำชงรสโคล่านะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องของการดีท็อกซ์แล้วก็เขาบอกว่าช่วยเรื่องของการขับถ่ายได้ดีมากๆเลย ที่สำคัญนะคะเป็นสูตรคีโต คีโตทานได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาชงให้ดูว่าเป็นแบบไหน นี่เลยนะคะ น้ำนะ แล้วก็ใส่ผงไปได้นะคะ ผงผงตัว CraftCola ถ้าเกิดว่าอยากให้ได้เข้มข้น ก็แนะนำเลยว่าสองช้อนไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปผสมใส่น้ำแข็งนะคะ จะได้แบบทานแบบชื่นใจ นี่ค่ะสีของน้ำตัวนี้นะคะ CraftCola นะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แบบละลายง่ายมากๆเลยนะคะอ่าเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกับน้ำแข็งเย็นๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องของการดีท็อกซ์ปรับระบบขับถ่ายนะ ที่สำคัญไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็คีโตทานได้ ลองดูนะคะ มาใหม่เลยค่ะ นี่เลย รับรองว่าชื่นใจ แล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วนที่สำคัญขับถ่ายดีมากๆค่ะ